เด็ดจ้ะ วันนี้แวะบ้านป้า กล้วยปิ้ง ปลูกเองขายเอง กล้วยน้ำว้าแท้ไส้มันจะเหลืองเหนียว ปิ้งแล้วมันไม่ขวาด แปรรูป อีนี้มะละกอ สิบบาทมะละกอเชื่อม มันจะไม่หวานมากนะหนุบหนับหนุบหนับ มะละกอหนุบหนับ
หมายจิ้มเลยใช่ไหม
ลูกจิ้มเลย
จิ้มเลยจ้ะ
กำไรเห็นเห็นนะซื้อแต่น้ำตาลอย่างเดียวมะพร้าวเจ้าของกล้วยเจ้าของ
น้ำตาลมันซื้อยกปี๊บมาตอนนั้นเชื่อมมะกอกนะ
ตะนงตะนง
น้ำตาลซื้อยกปี๊บเลย
เชื่อมมะกอกมันเหลือจากมะกอก
ตาลปี๊บ น้ำตาลหนองน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาล
ได้มะพร้าวอย่างดี
น้ำตาลมะพร้าว
อืม
เพราะว่าเชื่อมมะกอกอ่ะต้องใช้น้ำตาลแบบนี้
อ๋อยายทำมะกอกเชื่อมด้วยเหรอ
ก็เนี่ยขายมะกอกเชื่อมหมดไปแล้วสิบถัง
แล้วมีอีกไหมมีอีกไหม
ถังเดียวไม่มีแล้ว มันกำลังออกดอก
มะกอกมะกอกน้ำอ่ะ
ปีครั้งอันเนี้ยปีมีครั้งเดียว
ปีมีครั้งเดียว อร่อย
แช่อิ่มไม่ได้แช่อิ่มเชื่อม
อันนี้เขาเชื่อมใช่แบบแช่อิ่มมาพี่เชื่อที่เชื่อมแล้วก็มีกุ้งโรยอ่ะ
อ่าเนี่ย
อันเนี้ย
เขาเรียก
อ๋อยายทำเหรอ ปีนี้เพิ่งออกดอกต้องรออีกหกเดือนจะได้กิน
อยู่บางบัวทองกินในมะขามป้อมแช่อิ่ม
ไม่ได้แล้ว ปีหน้าน่น
ปีหน้าจะได้กิน แล้วปีนี้ไม่เหลือเลยสักหน่อยนิดนึง
ไม่มีถังมีแต่ถังมาเรียงกันไปแถวอยู่ในบ้าน
อ๋อ
ปลูกเองเหรอคะมะกอกอ่ะ
มะกอกปลูกเอง
ตรงนั้นนะมีต้นหนึ่งตรงท่อตะโฮกหนูเคยไปเก็บมากินกับพริกเกลือ
อ่าสมหมายอันนี้ของสมหมาย
มะกอกน้ำอ่ะ
แล้วมันของใครของสาธารณะ
นี่ของสมหมาย
ของของใครไม่รู้หนูโกหนูหนูขอเขา เขาบอกอีหนูเองจะกินเองมาเก็บเลยป้าไม่ได้ทำอะไรหรอกต้นเบ้อเร่อเลยยายเขาปล่อยร่วงดินมะกอกอ่ะ
สี่สี่ค่ะ
อ่ะของหนูยี่สิบ
ไม่หกเนาะน้ำเชื่อมอ่ะเนาะ
ไม่หก
ไม่หกหลักหกก็ไม่ไม่ไม่
หกก็อยู่ในถุงอ่ะปลูกเองขายเองนะเกงพอทานเรา
ทานร้านลูกให้
ผ่านลูก ผ่านลูกกล้วยหัวปลูกเราขายเก็บเงินอย่างเดียว
เออ
ดูฝีมือดู
ไฟมือ หอมกรุบเลยไหม
ป่าหนูกลับแล้วนะคะ
ไอ้ ค่ามะนาวของใครเอ่ย
ของหนูไงหนูยังไม่ได้จ่ายหนูหกสิบบาทหนูจ่ายไปยัง
ยัง
ยังนี่ไง
ไม่ได้แค่นี้
ใช่
หกสิบ
ของหนูมะนาวยี่สิบนี่มะนาวยี่สิบบาท
สิบอร่อยไหม แล้วกล้วยยี่สิบ
กล้วยยี่สิบ
อันนั้นสิบบาททอนสิบบาท
อันนี้สิบบาทจ้ะ
อร่อยไหมนะ
มากันได้นะพิกัดวัดประคองสายใน
เขาเขาไอ้ชุบน้ำน้ำเกลือไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
อะไรอ่ะ
ไม่นิยายไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
ปอกปอกแล้วปิ้งเลย
เดี๋ยวมันเค็มเพราะมันเค็มน้ำจิ้มแล้ว
อืม
อืม
จะทุบน้ำเกลือไม่ต้องไม่ต้องใส่ไอ้นู่น
น้ำจิ้มใส่เกลือ
อืม
เราทำจะอร่อยอย่างนี้เนี่ย
อืม ถ้า
อร่อย
อร่อยเราเราล้างน้ำเกลือก่อนแล้วก็ปิ้งแต่เราต้องไฟอ่อนๆ
เนี่ยย่างต้องใจเย็น
ถ้าจะดีไม่ใส่น้ำจิ้มมันจะ
ถ้าไม่ต้องกินประจำ
โหแถวนี้กระรอกเยอะเนาะเยอะมาก
ไม่
วิ่งกันเกลื่อนเลย
ป้าก็ชอบกินย่างกินในบ้านย่างไปมันก็จิ้มของมันไป
อ่ะขอบคุณมากๆเลย
จ้ะเดี๋ยวหนูมาใหม่วันหลัง
จ้าจ้า